มีพี่น้องเกษตรกรถามผมว่าถ้าเกิดเราจะใช้ปุ๋ยของ Join&Coin ให้ได้รายได้เพิ่มเติมเนี่ยมันต้องทำยังไงโอ้รายได้ของ Join&Coin ที่เกิดจากการใช้ปุ๋ยเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบมากๆมันขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาศึกษาข้อมูลตรงนี้อย่างจริงจังขนาดไหนถ้าเกิดเพื่อนๆบอกว่าเอ้ยฉันใช้ไปเรื่อยๆเพราะว่าฉันเป็นพี่น้องเกษตรกรอยู่แล้วไม่ได้คิดจะสร้างรายได้เพิ่มก็ไม่เป็นไรครับก็ปิดคลิปวิดีโอนี้เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะต่อยอดว่าเฮ้ยเราสามารถใช้ปุ๋ยยังไงให้มันมีรายได้เพิ่มให้มันมีรายได้คืนกลับบ้างล่ะโดยที่เราก็ทำการเกษตรเหมือนเดิมแบบนี้มันมีโอกาสไหมมีครับมีหลายรูปแบบมากครับมันขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆต้องการจะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่าปุ๋ยของ Join&Coin เนี่ยไปในรูปแบบไหนรูปแบบแรกก็คือการซื้อกินซื้อใช้ซื้อกินซื้อใช้ยังไงให้มีรายได้คืนกลับก่อนอื่นผมต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าปุ๋ยของ Join&Coin เนี่ยเป็นสินค้าหนึ่งของธุรกิจเครือข่ายที่ชื่อว่า Joy and Coin Corporation เมื่อมันเป็นสินค้าในธุรกิจเครือข่ายแสดงว่ามันไม่ได้มีวางจำหน่ายโดยทั่วไปถ้าเกิดเพื่อนๆไปถามยี่ห้อปุ๋ยของ Join&Coin ตามร้านขายปุ๋ยทั่วไปนะฮะไม่มีย้ำนะครับว่าไม่มีเพราะปุ๋ยนี้มีจำหน่ายเพียงแค่บริษัท Join&Coin เท่านั้นซึ่ง Join&Coin เนี่ยมีคอนเซ็ปต์ที่ว่าเปลี่ยนทุกๆรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับเพียงแค่เปลี่ยนที่ซื้อถามว่ามันเปลี่ยนยังไงล่ะมันเปลี่ยนด้วยวิธีการที่สินค้าทุกชิ้นของ Join&Coin ที่มีมากกว่า 30,000 รายการครอบคลุมทุกด้านการใช้ชีวิตเนี่ยมันมีคะแนนครับและปุ๋ยเนี่ยเราก็มีคะแนนเช่นเดียวกันนะครับนี่เห็นไหมมีราคาสมาชิกกับราคาทั่วไปแล้วก็มีคะแนนที่ชื่อว่า PV คำว่า PV นี่แหละครับผมเอาไว้สะสมเพื่อแลกเอาไว้สะสมเพื่อสร้างรายได้เพิ่มตามแผนการตลาดของ Join&Coin ครับนี่ครับเห็นไหมปุ๋ย1กระสอบเนี่ยจะมีอยู่85คะแนนถ้าเป็นปุ๋ยน้ำก็จะมีหลากหลายคะแนนเป็นพัดวันพัดทูอันนี้425คะแนนเมื่อเรามีสินค้าที่ดีมีคุณภาพแบบนี้แล้วก็มีคะแนนเหล่านี้เพราะฉะนั้นเราจะเป็นอะไรก็ได้ในธุรกิจนี้เราก็สามารถสร้างรายได้คืนกลับมาให้กับตัวเราได้ครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคผู้ขายคู่ค้านักธุรกิจระบบแฟรนไชส์เราได้หมดเลยครับซึ่งรายได้ของ Join&Coin เนี่ยมีโอกาสสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง 15,000 บาทเลยนะครับอันนี้เพียงแค่แผนการตลาดเดียวที่ชื่อว่าแผนรายวันนั่นเองแต่จริงๆเรามีแผนรายเดือนด้วยนะฮะไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะงงหรือเปล่าคำถามคือแล้วเราจะซื้อกินซื้อใช้ยังไงล่ะให้มันเกิดรายได้อย่างแรกเลยครับเพื่อนๆสมัครสมาชิกหรือยังครับถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้เป็นสมาชิกเพื่อนๆยังไม่สามารถสะสมคะแนนได้ครับเพราะเพื่อนๆยังไม่มีรหัสสะสมนั่นเองต้องสมัครสมาชิกก่อนครับสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยขั้นตอนที่2ก็คือต้องซื้อกินซื้อใช้ครับอันนี้มันเป็นภาคบังคับอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีรายได้คืนกลับจากธุรกิจนี้เราต้องรู้จักการซื้อกินซื้อใช้ครับแล้วจะซื้อกินซื้อใช้มากขนาดไหนล่ะเราถึงจะมีสิทธิ์ในการสร้างรายได้คืนกลับซื้อกินซื้อใช้ให้ครบ 3,000 3,825 คะแนนครับลงรหัสของตัวเองครบ 3,825 คะแนนเมื่อไหร่เราก็จะมีรหัสที่ชื่อว่า GD หรือ Gold Distributor แบบนี้สีทองแบบนี้นะตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราสมัครสมาชิกแล้วแต่ยังไม่ได้สะสมคะแนนยังไม่ซื้อสินค้าก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ครับก็ยังไม่ดักจับคะแนนใดๆทั้งสิ้นต้องสะสมรหัสตัวนี้ให้ครบก่อนครับให้เป็นสีทองก่อนเราถึงจะเป็นหุ้นส่วนการที่เราเป็นสมาชิกทั่วๆไปมันคือการเป็นลูกค้าทั่วๆไปลูกค้าสามารถมีรายได้คืนกลับได้ไหมฮะไม่ได้แค่ซื้อกินซื้อใช้ราคาสมาชิกเท่านั้นแต่ถ้าเกิดเราอยากมีรายได้คืนกลับเราต้องทำตัวเองให้เป็นหุ้นส่วนครับ หุ้นส่วนของจอห์นคอยคือสะสมคะแนนให้ครบ 3,825 คะแนนด้วยสินค้าอะไรก็ได้ อย่างที่ผมบอกไปครับว่าสินค้าของจอห์นคอยมีมากกว่า 30,000 รายการ ครอบคลุมทุกด้านการใช้ชีวิตเลยครับ เราไม่ได้มีเพียงแค่ปุ๋ยอย่างเดียวนะครับ เรายังมีสินค้าอุปโภคบริโภคครับ มาม่ากะปิปลากระป๋องข้าวสารอาหารแห้ง กลุ่มความงามเครื่องสำอางเครื่องประทินผิว กลุ่มสุขภาพครับ สมุนไพรอาหารเสริมต่างๆ กลุ่มรถยนต์ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกน้ำมันเฟืองท้าย กลุ่มการเกษตรปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำฮิวฮอร์โมน กลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้ากลุ่มประกันกลุ่มเติมเงิน เพราะนั้นเห็นไหมฮะว่าตัวปุ๋ยเองเนี่ยเป็นเพียงแค่1ใน 30,000 สินค้าของจอห์นคอยเท่านั้นเอง และแบบนี้เราจะได้รายได้ตอนไหนล่ะนี่ครับเมื่อเราบริโภคครบ 3,825 คะแนนแล้วทีนี้เราจะเข้าสู่เรื่องของภาคของหุ้นส่วน หุ้นส่วนเนี่ยเราจะมีโอกาสสร้างรายได้ 2 ช่องทางด้วยกันครับ นั่นคือแผนรายเดือนกับแผนรายวัน ทั้ง 2 ช่องทางนี้สามารถสร้าง 6 ช่องทางในการสร้างรายได้ให้กับเราได้ด้วยครับ อันที่ 1 คือกำไรจากการค้าปลีกครับ 20-45% เพื่อนๆซื้อปุ๋ยในราคาเท่าไหร่ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปขายต่อในราคาทั่วไปได้นะครับ ซึ่งส่วนต่างเนี่ยถ้าเป็นปุ๋ยกระสอบเนี่ยส่วนต่างจะอยู่ที่ประมาณ 100 บาทอันนี้ได้กำไรเห็นเลยจริงไหมซื้อจากผมไปเท่าไหร่ไปบวกเพิ่มขายต่ออีก 100 บาทได้เลย หรือจะ 50 บาทแล้วแต่อย่างที่ 2 ครับแผนรายเดือนครับ อย่างที่ 3 คือแผนรายวัน อย่างที่ 4 5 6 นี่คือการขึ้นตำแหน่ง เมื่อกี้ช่องทางที่ 1 ผมพูดไปแล้วนะฮะซื้อมาขายไป รับปุ๋ยของจอห์นคอยมา แล้วก็เอาไปขายต่อในราคาที่เราสามารถกำหนดเองได้ เพื่อนๆอยากได้กำไรกระสอบละเท่าไหร่ อยากได้กำไรกระปุกเท่าไหร่ขวดเท่าไหร่ก็ตั้งราคาได้เลยนะครับช่องทางที่ 2 ครับถ้าเกิดเรามีการบริโภคในเดือนนั้นๆนะฮะลงแผนรายเดือนเกิน 425 คะแนนถึง 850 คะแนนเราได้รับเงินคืนกลับไปเลยครับ 30% ของส่วนที่เกิน 425 คะแนน ถ้าเกิน 850 คะแนนเราได้อีก 50% ของคะแนนส่วนที่เกิน 850 คะแนนครับและถ้าเกิดเราทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับบริโภคทุกเดือนเดือนละ 850 คะแนนเราจะมีโอกาสสร้างรายได้ครับในส่วนส่งเสริมการขายครับ PPI GI MI และ DMI ได้รับ 10% เมื่อเรามีการบริโภคติดต่อกัน 3 เดือน ได้ไปเลย 10% ของคะแนนทั้งระบบของจอห์นคอยในเดือนนั้นๆหารด้วยจำนวนรหัสสมาชิกที่มีสิทธิ์เหมือนกับเราแต่ถ้าเกิดเราเป็น PPI แล้วเราบริโภคเพิ่มอีก 850 คะแนนเป็น 1,700 คะแนนก็จะได้อีก 5% บริโภคเพิ่มไปอีกได้อีก 5% บริโภคเพิ่มอีกก็ได้อีก 5% ในส่วนนี้เนี่ยเรามีโอกาสสร้างรายได้ถึง 25% ของคะแนนทั้งระบบของจอห์นคอยเลยนะฮะในเดือนนั้นๆแล้วถ้าเกิดเรามีทีมงานเรามีลูกค้าเรามีคนที่มาสมัครสมาชิกแล้วคนที่เขาสมัครสมาชิกใต้สายงานของเราเนี่ยเขามีการบริโภคสินค้าทุกๆ425คะแนนแรกของเขาเราจะมีรายได้ในส่วนนี้ด้วยครับ 2% กินลึกลงไปแบบนี้30ชั้นครับแล้วคนเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เราแนะนำมาเองบางครั้งบางทีถ้าเกิดว่าผมมีทีมงานมาใหม่ผมไม่รู้จะเอาไปต่อสายงานใครผมก็อาจจะเอามาต่อใต้สายงานของเพื่อนก็ได้เขาก็ถือว่าเป็นทีมงานของเพื่อนเพื่อนๆก็จะมีรายได้จากการบริโภคของเขาด้วยเช่นเดียวกันเห็นไหมฮะธุรกิจนี้เราทำงานกันเป็นทีมครับไม่ใช่ว่าต่างคนต่างโตเราไม่ได้เป็นคู่แข่งกันครับเราเป็นคู่ค้ายิ่งเพื่อนๆเติบโตขนาดไหนผมก็ยิ่งเติบโตไปด้วยเพราะฉะนั้นผมก็จะพยายามทำให้เพื่อนๆเติบโตแต่ผมก็ต้องดูว่าเพื่อนๆต้องการเติบโตอย่างไรอันนี้แล้วแต่วัตถุประสงค์ของเพื่อนนะครับต่อมาครับช่องทางที่3คือแผนรายวันแผนรายวันเข้าใจง่ายมากครับนั่นคือเมื่อเราเป็น GD แล้วถ้าเกิดฝั่งซ้ายสะสมคะแนนครบ 3,400 คะแนนฝั่งขวาครบ 3,400 คะแนนเมื่อไหร่จับคู่จ่ายได้1คู่รับ 1,000 บาทครับสะสมแบบนี้กินลึกลงไปทุกชั้น 100% ครับแล้วคะแนนสะสม 3,400 คะแนนนี้เป็นทุกๆคะแนนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราในฝั่งซ้ายและฝั่งขวาครับบางทีเราอาจจะไม่ได้ซื้อสินค้าเองแต่บางทีเมื่อเรามีสมาชิกเรามีลูกค้าลูกค้าเขาอาจจะมีการบริโภคสินค้าในส่วนของเขาแม้เขาจะไม่ได้ซื้อผ่านเราแม้เขาจะไปซื้อที่สาขาเองแม้เขาจะมาซื้อผ่านผมคะแนนเหล่านี้จะวิ่งขึ้นมาสะสมให้กับตัวเพื่อนเองด้วยครับทุกๆผลงานที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราถือเป็นผลงานของเราทั้งหมดครับเขาไปซื้อที่ไหนก็แล้วแต่ครับถ้าเกิดเขาใช้รหัสสมาชิกนี้คะแนนนี้จะวิ่งขึ้นมาสะสมให้กับเราด้วยครับสะสมครบ 3,400 คะแนนเมื่อไหร่ก็จับคู่จ่ายได้เมื่อนั้นครับ อ้าวก็ฉันยังไม่มีสมาชิกจะทำยังไงดีให้ฉันบริโภคเองได้ไหมได้ครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็น GD แล้วและเพื่อนๆมีการบริโภคสินค้าเพิ่มเติมผมแนะนำให้เปิดศูนย์ธุรกิจเพิ่มครับเพราะว่าจอห์นคอยบอกว่า1คนสามารถมีศูนย์ธุรกิจของตัวเองได้สูงสุดถึง15ศูนย์ธุรกิจครับนี่ครับแบบนี้เป็นชื่อเราได้หมดเลยเมื่อตรงนี้เป็น GD แล้วเพื่อนๆเปิดศูนย์ธุรกิจเพิ่มครับแล้วมาสะสมคะแนนตรงนี้ให้ครบ GD เมื่อเต็มตรงนี้มาเปิดศูนย์ธุรกิจเพิ่มตรงนี้ครับให้ครบ GD เมื่อฝั่งซ้ายมา1หน่วยขวางฟ้ามา1หน่วยแบบนี้เราจับคู่จ่ายได้1คู่รับ 1,000 บาทเหมือนกันครับไม่จำเป็นต้องเป็นคนอื่นก็ได้แต่ถ้าเป็นผมนะแล้วผมยังไม่มีงบประมาณมากพอที่จะเป็น GD ทั้งหมด15ศูนย์ธุรกิจแต่มีแพลนแล้วแหละว่าในอนาคตอันใกล้เราจะมีการสั่งซื้อปุ๋ยอย่างแน่นอนแล้วจะเอามาสะสมในรหัสสมาชิกของตัวเองผมแนะนำครับให้จองศูนย์ธุรกิจไว้ก่อนนี่ครับการจองศูนย์ธุรกิจเนี่ยจองเอาไว้ก่อนครับเหมือนกันพื้นที่รหัสการจองเหล่านี้นะฮะก็เปรียบเสมือนรหัส member ที่เป็นสีเขียวไม่ดักจับคะแนนแต่ว่ามีประโยชน์คือไว้จองพื้นที่เพื่อพอเวลาเรามีทีมงานหรือผมส่งทีมงานลงไปให้เนี่ยทีมงานคนนั้นเขาก็จะได้ไม่ต้องมาแทรกผังสายงานของเราจองเอาไว้ก่อนพอเวลามีทีมงานใหม่ๆก็เอามาลงต่อข้างล่าง แล้วทีเนี้ยเรามีการบริโภคสะสมในรหัสที่1แล้วใช่ไหมเต็มรหัสที่1ปุ๊บก็มาสะสมต่อในรหัสที่2ได้เลยสะสมต่อในรหัสที่3ได้เลยเป็นแบบนี้เป็นต้นแล้วก็ได้รับเงินคืนกลับเราเห็นไหมแล้วก็สะสมไปเรื่อยแบบเนี้ยจนครบ15ศูนย์ธุรกิจถ้าครบเมื่อไหร่ก็ค่อยเอาชื่อญาติมาสมัครตรงนี้แล้วก็สะสมต่อไปอีก15ศูนย์ธุรกิจเอาชื่อญาติมาสมัครตรงนี้ก็สะสมลงไปเรื่อยๆคะแนนเหล่านี้มันจะวิ่งขึ้นมาให้เราเก็บกินได้เสมอครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางครับในการหารายได้เพิ่มของธุรกิจจอนคอยเพื่อนๆอาจจะยังงงสงสัยก็เพราะว่าในคลิปวิดีโอนี้ผมไม่ได้พูดเรื่องของแผนการตลาดเป็นหลักแบบเป็นขั้นเป็นตอนผมแนะนำว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอที่ผมพูดถึงเรื่องของการสมัครสมาชิกเรื่องของการผ่าแผนธุรกิจของจอนคอยตรงนี้เนี่ยมันอาจจะมีความสลับซับซ้อนอีกนิดนึงเพราะมันเป็นช่องทางหลากหลายช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มเติมหรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะเปิดร้านขายปุ๋ยเพิ่มอยากจะสต็อกของได้เลยครับสมัครสมาชิกปุ๊บเอาปุ๋ยไปลงได้เลยบริษัทจอนคอยไม่ได้มีนโยบายไปเปิดร้านให้เรานะฮะไม่มีเรามีนวัตกรรมให้เรามีเครื่องไม้เครื่องมือให้ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเปิดร้านเพื่อนๆสามารถเปิดร้านได้เลยครับเปิดเป็นร้านการเกษตรชีวภาพไปจดทะเบียนพาณิชย์อะไรเต็มที่เลยครับเพื่อนๆทำได้เลยแล้วเพื่อนๆก็สามารถเอาปุ๋ยเนี่ยไปลงที่บ้านเพื่อนๆได้ครับและถ้าเกิดเรามีการสั่งซื้อในรอบบิลนะฮะ5ตันขึ้นไปครับเราสามารถจัดส่งฟรีทั่วไทยได้เลยพอจัดส่งฟรีปุ๊บเพื่อนๆไม่มีค่าจัดส่งแสดงว่าเพื่อนๆก็สามารถทำกำไรได้มากขึ้นเนี่ยครับก็เอาไปสต็อกปุ๋ยได้เลยลูกค้ามาเมื่อไหร่เพื่อนๆก็ค่อยจำหน่ายออกไปพร่องเมื่อไหร่ใกล้หมดเมื่อไหร่ก็ค่อยวางแผนอีกทีหนึ่งว่าจะเอามาสต็อกแบบไหนยังไงเหมือนร้านนี้เห็นไหมฮะเขาก็ขายปุ๋ยการเกษตรทั่วๆไปของเขานี่แหละมีทั้งปุ๋ยเคมีปุ๋ยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เอาปุ๋ยของจอนคอยไปลงด้วยอีก5ตันแล้วทีนี้เขาก็ทำการตลาดออกไปครับทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้รู้จักปุ๋ยของจอนคอยแล้วก็ประทับใจปุ๋ยของจอนคอยผมเชื่ออย่างนี้เลยครับว่าถ้าเกิดพี่น้องเกษตรกรได้ลองใช้จนเกิดความประทับใจฤดูกาลหน้ายังไงยังไงเขาก็กลับมาใช้อยู่ดีแต่ก่อนที่จะทำให้เขาใช้ได้เนี่ยเราก็ต้องออกทำการตลาดก่อนครับไปแนะนำบอกต่อไปบอกเล่าสิ่งดีๆไปทำให้เขาได้ลองเปิดใจทดลองใช้ดูเขาประทับใจเมื่อไหร่เขาจะเป็นลูกค้าประจำให้กับเราทันทีครับทีนี้เราก็จะมีรายได้เพิ่มจริงไหมมันไม่มีทางเลยครับถ้าเกิดเราอยากจะมีรายได้เพิ่มแต่ยังคงทำเท่าเดิมอยากจะมีผลลัพธ์ใหม่ๆแต่ยังคงทำเหมือนเดิมไม่มีทางเปลี่ยนแปลงครับชีวิตนี้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมีรายได้เพิ่มอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้เพื่อนๆจะต้องทำในสิ่งที่เพื่อนๆไม่เคยทำการแนะนำการทำการตลาดแบบนี้คือสิ่งที่เพื่อนๆอาจจะไม่เคยถนัดแต่เพื่อนๆจะได้สิ่งที่เพื่อนๆไม่เคยได้อย่างแน่นอนถ้าเกิดเพื่อนๆได้ทำอย่างจริงจังจอนคอยให้เพื่อนๆได้ครับนอกจากปุ๋ยแล้วนะฮะจอนคอยยังมีสินค้าอีกมากมายเลยนะเพื่อนๆอาจจะไม่จำเป็นต้องเปิดร้านขายปุ๋ยอย่างเดียวก็ได้นะฮะเพื่อนๆอาจจะเปิดร้านเป็นมินิมาร์ทก็ได้เป็นร้านสะดวกซื้อก็ได้พี่น้องเกษตรกรถึงแม้เขาอยากได้ปุ๋ยแต่หลังบ้านเขาในครัวเรือนเขาเขาก็ต้องการสินค้าเหล่านี้เช่นเดียวกัน เราก็สามารถที่จะแนะนำบอกต่อสินค้าเหล่านี้ให้กับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรได้ลองใช้ได้ด้วยเหมือนกัน มันก็สะสมคะแนนได้นี่ไม่จำเป็นต้องไปขายปุ๋ยอย่างเดียว ไม่จำเป็นต้องพุ่งเป้าไปขายปุ๋ยอย่างเดียว ร้านขายของชำก็จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพี่น้องเกษตรกรเช่นเดียวกันจริงไหมได้เปิดร้านขายของชำด้วย ได้แนะนำปุ๋ยดีๆทำให้พี่น้องเกษตรกรได้ว้าวกับปุ๋ย แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงฤดูการหว่านปุ๋ยเราถึงจะขายปุ๋ยได้ ช่วงเวลาที่เขาไม่หว่านปุ๋ยเราก็ขายของชำในหมู่บ้านของเราได้ด้วยเราก็เอาสินค้าของจอห์นคอยเนี่ยไปแนะนำบอกต่อเขา ก็ทำให้เราสามารถสร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทางเพิ่มเติมขึ้นไปอีก แล้วก็ยังมีเนี่ยคะแนนสะสมเอาไว้แลกสอกของสมนาคุณต่างๆ เอาไว้แลกแต้มเป็นแต้มเอาไว้แลกซื้อสินค้าที่ถูกลง หรือมีโปรโมชั่นต่างๆ ยิ่งถ้าเกิดว่าเขาออกโปรโมชั่นขนาดไหน ส่วนที่เป็นของแถมเราได้เต็มๆจริงไหมฮะ สมมติปุ๋ยเราซื้อปุ๋ย1ตันแถม4กระสอบ4กระสอบนี้คือกำไรล้วนๆถ้าเกิดเพื่อนๆเอาไปขายได้นี่คือกำไร 100% เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าธุรกิจของจอห์นคอยเป็นธุรกิจเครือข่ายก็จริง แต่มันไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายที่เรารู้จักคุ้นเคยครับเขาไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายแบบจ๋าๆแบบนั้น เรายังมีเรื่องของระบบขายปลีกยุคใหม่ครับที่เขาเรียกว่าสะดวกซื้อ แล้วก็จะมีระบบแฟรนไชส์ที่สามารถเปลี่ยนบ้านของเราให้เป็นร้านค้าได้ ที่สำคัญกว่านั้นคือไม่มีการบังคับรักษายอดด้วย ใครใคร่ที่จะค้าก็ค้า ใครใคร่ที่จะขายก็ขาย ใครใคร่ที่จะเปิดร้านก็เปิดเลยครับ ไม่ต้องรอบริษัทไปเปิดให้ ไม่ต้องรอครับ เพราะบริษัทก็ไม่มีนโยบายไปเปิดร้านค้าให้ด้วย ใครอยากจะเปิดร้านก็รับผิดชอบเปิดร้านได้เลย แล้วเอาสินค้าของจอห์นคอยไปลง ไประบาย ไปแนะนำบอกต่อ ของพร่องเมื่อไหร่ก็ค่อยขับไปที่สาขา เราเนี่ยมีสาขาทั่วไทยเลยครับ เอาไว้ support เพื่อนสมาชิก สินค้าใกล้หมดเมื่อไหร่ก็ไปรับเองที่สาขาครับ บางทีเราไม่ต้องสต็อกของเยอะ ถ้าเกิดเราอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลสาขาหรือว่าเป็นสถานที่ที่เราไปบ่อยๆ เมื่อเราไม่ต้องสต็อก แสดงว่าความเสี่ยงของเรามันก็จะน้อยลง ถ้าเกิดว่าพี่น้องเกษตรกรบอกว่าเอ้ยฉันอยากจะได้สัก 5 ตัน 10 ตัน เพื่อนๆไม่ต้องเอาหลังร้านหรอกครับ กวักมือไปสาขาด้วยกันแล้วไปหิ้วปุ๋ยกันเลย เห็นไหมฮะ เรามีสาขาคอย support ครับอยู่ทั่วไทยเลย เพื่อนๆสามารถเข้าไปใช้บริการสาขาเหล่านี้ได้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นสมาชิกแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดใครอยู่ไกลสาขาเราก็จะมีระบบ e-wallet ครับ แล้วก็มีตัวผมเป็นที่ปรึกษาด้วย เอาอย่างนี้ดีกว่า การสมัครสมาชิกเนี่ยสมัครกับใครก็ได้ครับ สมัครที่สาขาก็ได้ สมัครกับใครก็ได้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมีผมเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจ หรือทางการใช้ปุ๋ยของจอห์นคอยให้กับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะต้องสมัครสมาชิกกับผมเท่านั้น ผมถึงแม้ว่าจะทำคอนเทนต์ออกมาสอนให้ความรู้ต่างๆ มากมายนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบให้คำปรึกษาตัวต่อตัวเนี่ย ผมขอสงวนให้เฉพาะสมาชิกที่สมัครกับผมเท่านั้นนะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นสมาชิกที่สมัครกับคนอื่น ผมก็คงไม่ก้าวล่วง คงจะให้ผู้แนะนำที่เพื่อนๆไปสมัครสมาชิกนั่นแหละครับผมเป็นผู้แนะนำบอกต่อไป ซึ่งใครก็ไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจผมไม่ก้าวล่วงครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมีผมเป็นที่ปรึกษาทางด้านธุรกิจและการใช้สินค้าของจอห์นคอยก็ สมัครกับผมได้เลย แล้วผมจะคอย support เพื่อนๆ คอยส่งของให้กับเพื่อนๆ หรือคอยแนะนำการวางผังสายงานทำยังไงให้เราซื้อสินค้าได้คุ้มค่ามากที่สุด และได้กำไรกลับมาได้ดีมากที่สุดเนี่ยคือหน้าที่ของผม นวัตกรรมของจอห์นคอยมีมากมายครับ ซึ่งเพื่อนๆ สมัครที่ไหนเพื่อนๆก็จะได้รับนวัตกรรมเหล่านี้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากมีผมเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมเป็นเครื่องไม้เครื่องมือคอย support เพื่อนๆ ก็ต้องสมัครสมาชิกกับผมเท่านั้นแหละครับเพราะผมก็อยู่ในทีมงานของ Elite SSC ทีมออนไลน์เบอร์หนึ่งของบริษัทจอห์นคอยที่สามารถเป็นทีมที่ปรึกษาให้กับเพื่อนๆได้ สอนเพื่อนๆตั้งแต่คนที่ไม่เป็นอะไรเลยนำไปสู่ผู้ที่เชี่ยวชาญในด้านของการทำธุรกิจ การทำการเกษตร และการทำกิจการบนโลกออนไลน์ เรามีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะครับ มีทีมที่ปรึกษาซึ่งตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในทีมที่ปรึกษาของเพื่อน แล้วผมก็จะดึงนำพาคนที่มีความรู้ความสามารถตามที่เพื่อนๆต้องการอยากจะทราบ เอามาคอยให้ความรู้สำหรับเพื่อนๆด้วย ถ้าเพื่อนๆอยากจะทำงานกันเป็นทีม ก็ต้องสมัครสมาชิกกับผมเท่านั้น และนี่แหละครับคือผลลัพธ์ที่หลายๆคนเนี่ยได้ลงมือทำจริง สร้างรายได้จริง บางคนเป็นรายได้เสริม บางคนเป็นรายได้หลัก บางคนเป็นรายได้เสริม บางคนเป็นรายได้หลัก และยังมีหลายๆคนครับที่สามารถพลิกชีวิตได้ แม้เขาจะไม่ต้องโดยที่เขาไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนสายงานหรือเปลี่ยนงานของตัวเองทำงานควบคู่กับงานประจำได้เลย ขายก๋วยเตี๋ยวไปด้วยก็ทำธุรกิจจอนคอยได้ครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆทำอย่างจริงจังอย่างต่อเนื่องทีนี้แหละเพื่อนๆก็สามารถที่จะสร้างรายได้ในการขึ้นตำแหน่งของธุรกิจจอนคอยได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นแผนรายวันที่ได้รับเงินเดือนไปเลยครับ 4.5% ของคะแนนทั้งระบบในเดือนนั้นของจอนคอย หรือจะเป็นแผนรายเดือนครับที่ได้รับโบนัสราย 3 เดือน 10% ของยอดขายคะแนนของจอนคอยในรอบ 3 เดือนนั้นๆ 1 ปีรับ 4 ครั้ง โบนัสรายปี 6% ของคะแนนทั้งระบบของจอนคอยในปีนั้นๆ มีทั้งรายได้รายเดือน มีทั้งโบนัสราย 3 เดือน มีทั้งโบนัสรายปีแบบนี้สำหรับสมาชิกที่ได้ขึ้นตำแหน่งเท่านั้นนะครับ แล้วรหัสสมาชิกของเรานี้นะครับ ก็สามารถเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกกับหลานเราด้วยนะ ถ้าเกิดเราไม่อยากทำและเราอยากจะโอนความสำเร็จนี้ให้กับลูกกับหลานเรา สมมติเราได้วันละ 15,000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  เราสามารถส่งต่อสิทธิพิเศษในการรับเงิน 15,000 นี้ให้กับลูกหลานเราต่อได้เลย โดยที่เขาไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ครับนี่คือความโดดเด่นของจอห์นคอย และเรายังมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศร่วมกันด้วยนะครับ ขอเพียงแค่เราลงมือทำจริงทำงานกันเป็นทีม เวลาเราเที่ยวเราก็เที่ยวกันเป็นทีมแบบนี้แหละครับ เที่ยวฟรีนะฮะ กินหรูอยู่สบายกับจอห์นคอย อันนี้ไม่จำเป็นต้องขึ้นตำแหน่งก็ได้ ขอเพียงเพื่อนๆทำให้ผ่านโปรโมชั่นเท่านั้นเอง แล้วก็จะมีร่วมการร่วมสนุกกับทีมมิเลซีร่วมสนุกกับตัวผมเองได้หมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางและอีกหลายๆช่องทางนะครับในการสร้างรายได้เพิ่มเติม นอกเหนือจากผลผลิตทางการเกษตร ถ้าวันนี้เพื่อนๆรู้สึกว่าผลผลิตทางการเกษตร มันก็ลุ่มๆดอนๆอยู่จำเป็นอย่างยิ่งครับที่เพื่อนๆควรจะมีเสาหลักอีกหนึ่งเสาหลักเพิ่มเติม เพื่อรับรองว่าครอบครัวของเพื่อนจะมั่นคง มากขึ้นกว่าที่เป็นครับแต่ทั้งนี้นั้นก็แล้วแต่ชีวิตของเพื่อนครับการตัดสินใจของเพื่อนมันไม่ทำให้ผมรวยขึ้นหรือจนลงนะฮะแต่มันส่งผลต่ออนาคตของเพื่อน 100% นี่แหละครับและแต่การตัดสินใจนะครับคนอื่นไม่ให้โอกาสเราก็ยังไม่น่าเศร้าเท่ากับเราไม่ให้โอกาสเราเองวันนี้ที่ผมมาแนะนำบอกต่อก็อยากจะเผยแพร่โอกาสดีๆที่ผมได้มาให้เพื่อนๆได้รู้จักให้เพื่อนๆได้ทราบลองดูก็ไม่เสียหายเพราะที่นี่ไม่ได้ลงทุนอะไรเลยครับลองดูก็ไม่เสียหายจริงไหมถ้าสรุปสุดท้ายทำไม่ได้อย่างน้อยๆเราก็ได้ใช้ปุ๋ยที่ดีมีคุณภาพแต่ถ้าเกิดเราประสบความสำเร็จล่ะเราก็มีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างที่หลายๆคนเขาได้มาแล้วแต่เพื่อนๆนะฮะตัดสินใจทำวันนี้ก็มีโอกาสครับแต่ถ้าเกิดไม่ตัดสินใจทำทุกอย่างย่ำอยู่ที่เดิมเราจะไม่มีทางได้สิ่งใหม่ๆถ้าเกิดเรายังคงทำอยู่เหมือนเดิมนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆนะฮะสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมก็มีความยินดีอย่างยิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆจะสมัครเป็นสมาชิกในทีมงานของผมบุรินทร์ จันทร์วิชัยผมหวังว่าเราจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันในเร็วนี้นะครับย้ำนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ผมเป็นที่ปรึกษาของเพื่อนแบบส่วนตัวแนะนำสมัครสมาชิกกับผมบุรินทร์ จันทร์วิชัยเท่านั้นใครที่อยากจะไปต่ออยากจะลงทะเบียนสมาชิกแล้วก็ติดต่อผมได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วพบกันที่เส้นชัยร่วมกันครับสวัสดีครับ